กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นรถกระบะ TOYOTA VIGO ปี ศูนย์หก ค่ะ เครื่อง สองจุด ห้า จี แคปเตี้ยนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาสีเขียวรุ่นตัวท็อป รถมือเดียวค่ะ สภาพดีนะคะ ต่อประกันชั้นหนึ่งตลอด เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โลค่ะ เมื่อเทียบกับอายุถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกท่าน และยังต่อประกันชั้นหนึ่งตลอดค่ะ เครื่องเกียร์ดี คลัตช์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดีค่ะ ใช้งานกันทนทาน ขนของได้ ค้าขายได้ คันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานได้แบบยาวๆ ถึกทนทานนะคะ ราคาเงินสดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสามารถนัดดูรถกันได้โดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป โทรนัดกันล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ